ก็สวัสดีนะผมชาวเกม Minecraft ที่น่ารักกันด้วยเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับรายการ TAO-STARK GAMER นะผมก็ซึ่งสำหรับคลิปนี้เลยนะครับผมก็จะมารีวิว map นะครับวิ่งแข่งนั่นเองนะครับผมนะฮะวิ่งแบบเร็วแรงแบบโซนิกเลยนะผมนะฮะเพราะว่า map นี้ชื่อว่าโซนิกนะผมโอ้โหป้ายไฟใหญ่ยักษ์อยู่ข้างบนนู้นเลยนะครับเขียนว่าโซนิกนะครับไม่ได้เขียนว่ายูนิคครับผม <laughs> โอ้มุก2บาทก็ยังจะเล่นนะครับผมก็แบบนี้นี่สร้างมาแบบว่าเล่นกับเพื่อนโดยเฉพาะเลยนะครับผมเอาไว้แข่งกันนะครับผมโอเควิธีเล่นนะครับผมก็เป็นวิธีการง่ายๆเลยนะครับก็จะมี Sonic On กับ Sonic Off ก็คือการเปิดการปิดนั่นเองเปิดคืออะไรเปิดก็คือการเปิดไอเนี่ยสถานะวิ่งเร็วนั่นเองนะครับกับกระโดดสูงนั่นเองนะครับเราก็จะวิ่งเร็วอย่างนี้เลยนะครับแบบโซนิกอะไรประมาณนี้นะครับผมไอ้ส่วน Sonic Off เนี่ยก็ปิดนะครับก็ปิดอย่างนี้นะครับผมโอเคเราก็มาดูทางด้านของเครดิตเลยนะครับผมอันนี้เป็นเสียงนะครับผมนะฮะก็ถ้าเรากดเนี่ยมันจะเกิดเป็นเสียงพูดอะไรต่ออะไรนะผมเป็นภาษาอังกฤษครับผมเป็นเครดิตคนสร้างนี่แหละนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาสำรวจกันเลยดีกว่านะผมนะฮะผมไม่ขอเปิดแล้วกันนะเอ้ยหรือว่าจะเปิดสักหน่อยนะผมเปิดก็ได้ครับผม ไหนๆก็รีวิว แล้วนะครับก็
Map 1 made by you or I then port it to map P the guy who ported it is on the side.
ฟังครับ โอ้ <laughs> ตั้งใจฟัง
I just edited it for map P
กันเอาเองนะครับผม มันพูด
1.0.5 with command blocks.
อะไรบ้างไม่รู้นะครับ
YouTube Minecraft Jaro DTX MCPE username Jarod 21 Play in Creative Mode.
ยาวมาก สำหรับเครดิต
Go over all command blocks to clear effect and give effect. If you fall off, go back to checkpoint.
จบครับผมก่อนที่เราจะไปวิ่งแข่งนะครับผมนะก็กดตรงนี้ก่อนเลยนะครับเปิดฟึบนะครับเปิดสถานะก่อนเลยนะครับผมโอเคก็นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดไปเล่นกับเพื่อนกันด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวสนามแข่งให้ดูนะโอ้โหเดี๋ยวผมจะวิ่งไปแล้วนะครับโอ้โหวิ่งแรงแบบโซนิกเลยครับผมฟิวกระโดด ฟิว โอเคนี่เลยเราก็จะถึงหมายเลขที่1แล้วนะครับผมบอกไว้ก่อนมันจะมี5หมายเลขด้วยกันนะครับถ้าถึง หมายเลขที่5คุณก็จะใกล้ถึงเส้นชัยนั่นเองนะครับผมโอเควิ่งไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือแป้นเหยียบปิดสถานะนั่นเองสถานะไอ้2ตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะวิ่งไม่เร็วเลยนะครับวิ่งช้านะผมก็จะปิดหรือจะเปิดก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับจะเหยียบหรือไม่เหยียบก็แล้วแต่นะครับผมโอเคก็กระโดดข้ามไปครับผมถ้าตกก็ไต่บันไดลิงมาได้ครับผมแล้วคุณก็เหยียบตรงนี้ฟืบแล้วคุณก็วิ่งไปนะครับอย่าลืมดาวน์โหลดไปเล่นกับเพื่อนด้วยนะจ๊ะ <laughs> ย้ำโอเคกดไลค์ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้โอเคกระโดดไปเลยนะครับผมก็จะมาวิ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับถึงหมายเลขที่2แล้วนะครับไปวนไปวนไปเอาปิดสถานะเอาจะปิดไม่ปิดก็แล้วแต่ท่านนะครับวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ นี่เลยนะครับไปนี่ไปนี่ไปนี่เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วคุณก็จะเหยียบหรือไม่เหยียบก็แล้วแต่ท่านเหมือนเดิมนะครับแล้วแต่ท่านเหมือนเดิมเอาให้ติด <laughs> โอเคกระโดดขึ้นมาขึ้นมานะครับ นี่ก็เหมือนกันคุณจะเหยียบไม่เหยียบก็แล้วแต่ท่านนะผมมันก็จะมีลูกศรชี้ไปเลยนะครับมันบอกว่าเลี้ยวขวาครับผมนะเราก็เลี้ยวขวาขึ้นเนินเหินเวหาไปเรื่อยๆนะครับ ไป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 แล้วก็เหยียบตรงนี้นะผม นะแล้วก็ไปทางไหนต่อวะนี่ขึ้นแท่งตรงเนี้ยเนี่ยขึ้นแท่งไปปึ๊บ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 ขึ้นไปขึ้นไปนะครับผมไปทางนี้ได้ป่าวะ อันนี้ไปได้ปะเนี่ยทางเนี้ยอันนี้ไปไม่ได้นะผมต้องขึ้นตรงนี้ไปนะครับผมนี่ไต่ขึ้นบล็อกมากระโดดมานะครับ มันก็จะมีป้ายเขียนบอกว่าเลี้ยวขวาครับผมนะเราก็เลี้ยวขวาไป นะครับ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงไปถึงหมายเลขที่3แล้วครับผมโอเคแล้วก็เหยียบตรงนี้ แล้วก็ต้องกระโดดลงไปครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันกระโดดแล้วมันจะตายหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนมันมีปีกว่ะ อ๋อมีปีกนะครับผมโอเคเนี่ยให้ดูอีกทีเผื่อดูไม่ทันเนี่ยมีปีกนะครับผมโอเคแล้วก็เดินลงมานะครับแล้วก็เหยียบมัน แล้วก็จะเหยียบหรือไม่เหยียบก็ได้นะ <laughs> แล้วก็กระโดดไปกระโดดไปกระโดดไปขึ้นไหนวะเนี่ยแล้วก็กระโดดมานี่นะครับโอ้โหถึงอันหมายเลขที่4แล้วนะครับผมถึงหมายเลขที่4แล้วก็เดินไปเดินไปวิ่งไปกระโดดไปนะครับผมนี่มานี่มานี่มานี่นะครับแล้วเราก็ลงนะครับเรามีปีกนะครับผมเราก็บินลงไปนะครับผมบินลงไปนะครับแล้วก็เหยียบแล้วก็วิ่งไปนะครับผม <laughs> วิ่งไปหมายเลขที่5แล้วครับผมนี่เลยนะครับเราก็วิ่งไปวิ่งมาโอ้โห จะชนะแล้วครับผมนะครับเหยียบแป้นเลยครับผม ยูวินนะครับคุณชนะแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับเป็นแมปวิ่งแข่งสุดเจ๋งเลยนะครับผมโอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมหรือว่าติดตามนั่นเองนะครับก็อย่าลืมดาวน์โหลดไปเล่นกับเพื่อนด้วยนะครับโอ้โหช่วงนี้บอกตรงๆเลยว่าร้อนมากครับผมบ้านผมนี่ร้อนโคตรนะครับโอเคต้องขอตัวไปนอนก่อนแล้ว
Summer.